เดี๋ยวตด เอา เกี่ยวตด เกี่ยวตด เว้ย เกี่ยวตด เว้ย ตดแตก อ้าวเว้ย คือบ่กี่ เว้ย เกี่ยวตดแตก เว้ย ตดแตก เว้ย มันก็เห็นหัวคักเลยนะ เกี่ยวตดแตก เว้ย เกี่ยวตดแตก เว้ย เกี่ยวตดแตก เว้ย เกี่ยวตดแตก เหม็นตด เหม็นตดเกี่ยว เหม็นตด เกี่ยวตดแตก เหม็นตด
เหม็นตด
เว้ย มันเหม็น ทำไมไม่ขี้ ตดแตก โอ๊ย น้องตดเหม็นมากเลย เหม็น เหม็น เหม็น
ไปเอาของก่อนนะ
มาตดแตก
เร็วเร็ว
เว้ย เว้ย เมื่อยแล้วบ่
บ่ เขาเลยขี่ไม่เอา
ตดบูด
เพื่อนขี่แล้ว
ตดบูด ตดบูด หลงรักเธอเข้าแล้วนะ แม่ยอดยายี ไม่ เบ่งขี้บ่ โอ้ย มาหยอก อุ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
ระวังเด้อ ถีบเด้อ ถีบให้ไวๆ นะ
กัด กัดแข้วคนนี่ มันดื้อบ่นี่ มันขี้ดื้อบ่นี่ มันมึนเด้นี่หมอนี่ ใช้เบิ่งจูดูดู มึงจูดู ว้าย ช้างน้อย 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 ว้าย ช้างน้อย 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 เจ้าดิ เจ้านี่ เจ้านี่ ดื้อเด้นี่ เจ้านี่สิดื้อเด้นี่ เขี้ยวคักเด้นี่ เห็นบ่ เขี้ยวคักเห็นบ่
จ้าลูก
หน่อย
เปิดอะไรลูก เอาลำโพงมาค่ะ ลำโพงมา อยู่ไสวุ้นลำโพง
เปล่า
มา ไปให้
เร็ว
นอนลูกนอนสิบ่ได้เบิ่งมาแล้วน้ำหมู่นี่
เดี๋ยวจะพาลูกแม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ก่อนนะจ๊ะ
เอาพี่จ๋าลอง
คุณนะ พี่ลูกก็เองละ คุณนะเก่งค่ะ ใส่แพมเพิร์สก่อนลูก ใส่แพมเพิร์สก่อน เดี๋ยว พ่อใหญ่อันนี้
เอาร้อง ร้อง ร้องค่ะ ร้อง หนึ่ง สอง สาม นั่งลงค่ะ นั่งตรงนี้ค่ะ
พักหน่อย
ฮะ
เบิ่งที่ล่ะ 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 ไม่รู้ก็เองนะ พ่อใหญ่
ร้องค่ะ ร้องค่ะ โอ้ย น้องก็ร้องเหมือนกัน
นอนเด้อลูกเด้อ นอนเด้อ
เสียงคนนี้กันแน่แต่ว่า
อยากอายเฮ็ดหยัง หลอกอยู่เสมอ
หลานที่
เอาร้องค่ะ เร็วเร็ว เดี๋ยวพ่อน้ำตาให้น้องร้องนะลูก นาริตาอย่าทำทาง
ทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เขานั้นเมียตัง โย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 
ยังค่ะค่ะค่ะ
แต่ FC ขอเพลง ขอเพลง ขอเพลงหน่อยค่ะ
ซี
เร็วๆ เดี๋ยว FC ขอเพลง
ไปหามาก่อนบน
ไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวไปจ่ายเงินลูกน้องกันเด้อ
เดี๋ยวป้าพาไป
เพลงไหม
เอาลองเพลง
หนูรอพี่สกายอยู่นี่นะ
ลองเพลง ขอเพลงตัวแฟนมาจากไหนก่อน เร็วๆ
ไม่ได้อยู่กับแม่
อยู่กับแม่อยู่ลูก หนูต้องนอนก่อนเพราะว่าหนูจะไม่มีแรงเล่นน้ำเข้าใจไหมคะ
ถ้าหนูไม่นอนไม่ได้เล่นน้ำนั้นตอนเย็นนะลูก กับป้าลุงมาลูกไปนอนกับลุงไป
แม่หนูให้แม่มานี่
เอาก็นอนด้วยกันไงไปนอนสิ นอนดีกว่าเอ้ยนอนดีกว่า นอนดีกว่า นอนกับเกี้ยวดีกว่า
มันหนูแม่ร้องอยู่นะแม่แม่ไปเล่นตีนะเดี๋ยวหนูจะ
อ่ะ อ๋อแม่เป็น FC ก็ได้มา
เป็นนะ
เอาพี่ลองลองใหญ่แล้วเสียว
เสียคน
อ๋อมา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 จุ๊บ
อาจสิบอกให้นักระวังเด้
หนึ่งสองสาม
มามาไหมลูกเกี้ยว
หัวแฟนมาจากไหน เลยมาได้
โอ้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 ถึงเลย
ไหน
ขอโทษค่ะ
เอามาชิมดูซิข้าวน่ะ
เอาแปะให้หนูด้วยเอาแปะให้หนูด้วย
มาชิมดูซิมันจะอร่อยไหม
เทียบต่อไปนะลูกลูก ต่อไปนะ
ไหนเอามาชิมดูซิข้าวน่ะมันอร่อยไหมอ่ะ หม่อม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  เนี่ยปวดท้ายแล้วกัน
เอามาเอ้าพี่ไม่หมดมือ
เยี่ยม